อ่ะ เอาดิเอาไหม
อืม
อืม
เพราะส่วนใหญ่เขาจะกินแค่ขามัน
โอ้
อืม พี่ วันนี้เราจะกินอะไรดีอะ
ไม่รู้เลย น่าจะกินชาอยู่นะ เดี๋ยว เบิดพี่น้องเอ้ย พี่เริ่มหิวแล้วอ่ะ กินอะไรดีเดี๋ยว ไปดูในตู้เย็นแล้วกัน
เออ
วันนี้มีอะไรกินวะ โอ้ my god ยา ปูอะไรเนี่ยตัวใหญ่จัง อันนี้อะไรเนี่ยเอาไปดู มาครับพี่น้อง ไปพอในตู้เย็นครับเขาเป็นปูเขาเรียกปูอะไรเนี่ย
ปูอลาสก้า
ปูอลาสก้าครับมันบอกกล้าแล้วถือมัดแล้วพี่น้องถือมัดแล้ว ตัวบอกไงเลยกิโลหนึ่งกิโลกว่านี่ลองเบิ่งครับอันนี้เนื้อ ไปครับ
ขยับถ้วยเข้าไปอีก
อะไรนี่
ปูปู
ปูอะไรมันใหญ่จังวะ
เราลึก
เอามาจิ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาน้องอีแม่สู้กูสู้คนครับมาอีกแล้วหลังจากที่บังหันจมว่าหิวเข่าพี่น้องก็เลยไปพอนี่ครับอีหยังบูนี่ตัวบักไงเลย
เขาเรียกว่าปู
เออ ปูอย่างบนปูอลาสก้าบ่เฮ้ยเขาเขาเรียกอะไรนะ
แมน ปูอลาสก้าโอ้ยน้ำย่อย
น้ำย่อยโอ้อะ
อืม
ก่อนที่ไปเบิ้งครับพี่น้องอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็กดกระดิ่งน้ำนะครับเนาะ กด subscribe นะครับเพื่อบ่ให้เป็นการ พลาดคลิปนะครับที่บอลโอเคครับพี่น้อง บ่บ่หลายยายห้างครับพี่น้องบ่บ่หลายยายห้างจวดแต่เสียมาเฮสีอันนี้เดี๋ยวลืมตัวละ แก้วไอ้ แก้วแก้วปลาแดกน้ำจิ้มปลาปลาร้านะครับเนาะ
แก้ว
เอาไม่ว่าเสียงโอเคครับพี่น้อง แต่จะให้มาเฮสีนะครับเพื่อนกินกินบ่เป็นมาเนี่ย เออบ่เคยกินยักเทีย เอาลอง วันนี้ได้แปลกแน่นอน
กินแล้วก็เลอะจ้ะ
โอ้ย เขาว่ามันแมนบ่วะ ลองเบิ่งกันนะ เป็นไงหักออกมาดูดิ หักเลย จะเก็บมือบ่
ไม่เจ็บ
อืม
นี
โอ้โหพี่น้องเบิ่งปูมันครับ
่
จับหักหักงี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วก็ดองมาเลย
กระดองมันจะไม่ค่อยมีอะไรหรอกนั่นนะ เพราะส่วนใหญ่เขาจะกินแค่ขามัน
โอ้พี่น้องอ่ะว่าไม่หยังเลย <laughs> มามั่งน้ำกันมั่งน้ำกัน อันนี้หักเลย
ไม่เขาตัดกันแบบนี้ก่อน
เอาละเอาเลย เออตัว หอมตัว ตัวของ บ่แพงปานใดพี่น้อง
เออน้ำตำมือ
หวานกินหยานแม่นี่ดีบ่ เขาว่ากันว่ามันกินยาก กินยากปานใดวะ
ยาก
วันนี้ ก็หมูนี่ปุยยังสั่นน่ะ
ไม่จับ
เรียกว่าพี่น้องไปกินเป็นบ่เนาะเลยนะ มาแล้วพี่น้องได้กินแท้แล้วเนี่ยพี่ยา อ่ะ เอาดิเอาไหม
อืม
อืม เนื้อหวานพี่น้อง อืม อร่อยมากเลย อืม เอ้ยเนื้อมันหวานจริงอ่ะ อืมครั้งแรกในชีวิตครับพี่น้องครั้งแรกในชีวิต ต้นปูยังบ่ผมจักแต่ปูนาบ้านเขาว่าปูนาคาเกีย อันนี้ปูอลาสก้าไปครับ นี่กะให้
มันอันนั้นมันสูงเกินไหม
นี่ ไม่สูงไม่สูง เอานี่เออนี่โชว์ พี่น้องทางบ้านพร้อม เนื้อมันสวยๆเลย แต่ว่าแจ่วปลาร้าเราก็อร่อยมากนะ บอกเลย
ใครทำ
โอ้มาเฮสีละเฮ็ดอ่ะ อ่ะนี่ แกะให้แล้ว
สรุป
มันจะวางมาเฮสีให้ได้กินกันพี่น้องผมเนี่ยแหละเฮ็ดให้กิน
น้ำตำมือไหม กินก็ยาก
นี่ครับมันแซ่บอีหลีโอ้ ต้องมีไฟล้างตาต้องมีไฟล้างตา
อะไร
นี่แหละต้องมีสักรอบ
ต้องมีอีกสักรอบใช่ไหม
อ่ะ เออตัวไงครับ
ถ้าแบบสดๆเป็นๆแบบนั้นแล้วเราเอามาทำ มันจะหวานกว่าเนอะ
หวานครับพี่น้องผมกับหัวจะเคยกินนี่แหละ มันนอกเขากรุงเข้าไป บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังพี่น้อง กินแล้วเขากินกันได้มา ว่า จัดมากันนะอลาสก้า อ่ะ โอ้ โอ้ แต่ว่าเนื้อมันหวานหลีพี่น้อง
แก้เผ็ด
นะครับ แก้วปลาแดกเขาเนี่ยบ่ผิดหวัง เอาดิเอาดิ นี่เอายังแกกินยังยัง
ยัง กินแกะดิ เออ โอ้ย
โอ้โหเบิ่งเนื้อมันพี่น้อง เบิ่งเนื้อมัน แน่นปึกเลย ตัวใหญ่เวอร์ แล้วเนื้อเนื้อมัน มันมันจะต่างนะครับ จะต่างจากปูม้าปูทะเลนะครับ
อันนี้ก็ปูทะเล
บ่หมายถึงว่า มันสิต่างจากปูมันนั่นเลยรสชาติ เอาดิ
อืม
อื้อหือหัวพี่น้อง เนี่ยแน่นๆครับแน่นๆเลยเนี่ย แน่นๆเลย เอา เอาดิเอา
อันนี้แกะยังไม่ได้ อืม
<laughs> กินเลย
กินเลยมันก็เข้าหูดังตัว
อืมไม่ใช่แหละ กวนตีนไม่เลิก <laughs> กวนตีนไม่เลิก กวนเท้าไม่เลิก
พูดไม่พอ บ่มีไผฮักเด้
อืม ขอโทษขออภัยคำหยาบคายครับน้อง ไหนอ่ะ อันนี้ใช่ไหม
นี่เขาตัดแบบนี้ อุ้ยทำไมกล้ามมันแข็งจังอ่ะ
อื้อหือ
อันเนี้ย ตัดแล้วอ่ะแต่กล้ามมันแข็งอ่ะ ที่ฉันพูด อะไรนะเพลงที่ฉันอ้วนอะ เพราะอะไร เพราะฉันหยุดกินไม่ได้ ใช่ไหม
อ้วนเพราะกินไม่หยุด
พี่ไง
โอ้
โอ้ยเจ็บมือเอาทำเอาลวด เป็นผู้หญิงที่บอบบางบางตรงไหน
โอ้
ฮะ
รู้น้อง กล้ามนะ เอาตัดกินยากๆว่ะ ว้า
เล็มกินให้หมดเด้อเนี่ยเนื้อมันเต็มอยู่นี่ไหม เนี่ย เธอเฮ้ยในนี้ยังมีอยู่ พี่กินอะไร อืม
ฮะ
เนี่ย ถ้ามันจะกินอร่อยนะ เราต้องไปสับหนามมันออก
อืม
ขูดเอาหนามมันออก
อืม อื้อหือพี่น้อง กินนี่กระเสียบ
แซ่บอยู่ผู้เดียว
อืม
ดู บนเหลือ กินหมดแล้ว แล้วอันนี้เอาไปทำอะไรอ่ะ
ทิมตัว โอเคครับพี่น้องเบิดระบาด
บัว นี่แหม ฉันบอกให้เคลียร์เบิด เอาเอาเอา อือหือ ดูสีหน้านะ ดูสีหน้าคนแก่นะครับ ท่านผู้ชม อร่อยไหมบอกเขาดิ
แซ่บ
เออ ไม่ รอบหน้าคลิปอะไร
ไม่รู้
ต่อไป โปรดติดตามตอน ต่อไป เป็นไก่พังแท้ อันนี้กระดองมันเนาะ ใช่ไหม ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อันนี้กินได้ไหมพี่กินเดี๋ยว
โอ้
เนี่ย มันเหมือนเป็นหนามหนามหนังมันอะ
อืม
อ่ะ
อืมเดี๋ยวจะจุ่มจิ้ม จิ้มจุ่มจุ่มจิ้ม
จุ้มจิ๋ม
เบิดแล้วพี่น้องบ้านเนี่ย
นี่เด้ มันแพง มันไม่แพงหรอก
เพียงขวด โอเคพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ ติดตามว่าจะไปเห็นยังไปโอเคไปดีครับบ๊ายบาย